สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมผีกันใช่แล้วเกมผีกระสือ โอเค เริ่มเล่นได้เลย ไม่ครับ อ๋ออันนี้รู้ อยู่แล้ว โอเคผมมาแล้วไงต่อ เก็บเหรียญ อันนี้เปิดไม่ได้ไม่มี อันนี้ อ่ะไม่มี ก็ไม่มีอยู่ไหนนะหามาไม่เจอเลย ไม่มี อ๋อนี่ไงเจออันหนึ่งที่จะไม่มี อะไร โอ้ ปกติ มีป่ะมันมีน้อยจัง ปิดปิดปิดโอ้ ไปเรื่อย ได้ สั่นหมดแล้วสั่นหมดแล้วโอ้ยคลิปนี้อาจจะเล่นไม่จบหรือไม่ก็ ลงหรือขึ้น เดี๋ยวกลับเหรอเมื่อกี้ เลี้ยวกลับเหรอ โลกขึ้น นี่ชั้นใต้ดิน อันนี้อยู่ชั้นใต้ดิน อันนี้ชั้นใต้ดินอยู่ชั้นใต้ดิน โอ้ไม่มี โอ้โหเข้ามาทำไม วิ่งวิ่งวิ่ง เล่นต่อวิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งวิ่ง โอ้ย ปิดปิดประตู อุ้ย อุ้ยอะไร อุ้ย ถึงเวลาแล้ว มีไหม อยู่ไหนเนี่ย อีชั้นล่างเหมือนเดิม โอ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ยแหลกมากๆเลย วิ่งวิ่งวิ่ง อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหน มันมาถึง10แล้วนะครับ หาถึง10แล้ว ไป โอเค อ้าวอยู่ชั้นบนซะด้วย วิ่งไปทางไปทาง ไปทาง ไปทาง เฮ้ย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  โอ้ยตรงนี้มีสองอัน 7แล้ว ผมรู้ว่าผมจะทำอะไร ขึ้นด้านบนแล้ว วับ คนตอนนี้เรา17แล้วเนี่ยอุ้ยเราใกล้ผ่านแล้วเหลือแค่ห้องชั้นใต้ดินเมื่อกี้เราเห็นถุงหนึ่งนี่เราได้เก็บกุญแจมาแล้ว น่าจะไปแล้วแหละ แล้วก็ยังลงไปอีกเนาะเยี่ยมจริงๆลงไปแล้วก็ขึ้น มันลงเราขึ้นมันลงเราขึ้นไว้เฮ้ เก่งน่าดู ลงขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นชั้นสอง เราต้องหารหัส เราสวยแล้วไงทุกคนเราติดอยู่ที่นี่เราทำไงดี ยังไม่มีอะไรให้ดูด้วย เราต้อง วิ่ง เร็วเข้าไปประตู ปิดปิดปิด อู้เมื่อกี้อะไรอ่ะอู้เมื่อกี้หนีได้ทัน ห้องก็อยู่ชั้นนี้ซะด้วยเนาะแต่นั่นจริงๆ
ในวิดีโอที่มะนาวไปเห็นมามันเป็นวิดีโอบันทึกภาพของนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังชุบชีวิตหัวของหมาที่ถูกหั่นออกมาจากตัว ฟังแล้วก็สยองเลยค่ะแนะนำนะคะหัวของเจ้าตูบตัวนั้นในการทดลองนั้นก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยนะคะในภาพ มันยังตอบสนองต่อเสียงแล้วตาก็เลยขยับขยับ กลับมาชีวิตอีกครั้งหนึ่งได้เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ได้เอาเครื่องระบบ มาต่อเข้ากับหัวของหมา ผู้สมาชิกของนักวิทยาศาสตร์ แสดงให้เห็นว่าตัวเองได้ก้าวหน้าของทางวิทยาศาสตร์มากแค่ไหนแล้ว
โอเค ทุกคนเหลือแค่หาทางหลบหนีอะ
มะนาวฟังเรื่องนี้แล้วก็นึกถึงเกมซอมบี้
ไม่มีอะไรแล้วเหลือแค่ทางหลบหนี
เอาตัวรอดจากฐานทัพซอมบี้ แต่รู้ไหมว่าเพื่อนๆจะเอาชนะพวกมันได้ด้วยวิธีไหน มันเป็นสบายๆไม่ต้องกลัว แล้วตอนนี้ก็มีเวอร์ชันภาษาไทยแล้วนะคะง่ายเข้าใจง่าย
ไปยัง น่าจะไปแล้วแหละ
ได้รับรางวัลแบบนี้เลยค่ะสัมมนาผมเลยจะไปเล่นก่อนนะคะ
Yes ทุกคนเราผ่านแล้ว ไม่ไม่นะ เธอนั่นเธอจริงๆด้วย ผมมั่นใจแน่ นี้ควรถูกทิ้งร้างนี้ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึง ได้ถึงเสียงของเธอที่ร้องเรียกผมจาก เงามืด ผมควรทำอย่างไรต่อไป เย้เราจบแล้ว โอ้ยโฆษณาเอ้ยไม่ไม่ไม่ โอ้ย โอ้ยโฆษณาข้าม ข้าม เออ เล่นจบ ไม่ขอบคุณ ได้40 บาท โอ้โห แล้วนี่เก่งจริงๆ เฮ้เฮ้ โอ้โห โอเคทุกคน ผมขอลาเพียงเท่านี้ คลิปนี้อาจสั้นมาก แต่ก็เป็นเกมผีที่สนุกมากเลย หากถ้าคุณดูแล้วชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามหรือกด subscribe และอาจจะผมเจอผม แค่นี้แหละ บ๊ายบาย